อยากได้รถเล็กๆไปใช้งานเซลล์ฝนจัดให้ไม่เคยขัดใจอยู่แล้วค่ะวันนี้นะคะเซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงสองค่ะมีรถมาให้หนึ่งคันค่ะเป็นรถเล็กนะคะประหยัดน้ำมันค่ะเพราะคันนี้เป็นเครื่องเบนซิน พันสองร้อย นะคะคันนี้เป็น Mitsubishi ATTRAGE ค่ะเป็น Attrage หนึ่งจุดสอง GLS ปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด สีขาวแบบนี้เลยราคาเอ่ยไว้ก่อนนะคะไม่ข้าม สองแสน ค่ะแล้วคันนี้ออปชั่นครบมากๆเดี๋ยวเซลล์ฝนเหมือนเดิมจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะแล้วก็พาดูด้านนอกว่าเป็นยังไงบ้างไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะจิ๋วแต่แจ๋วมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะลูกค้าคันนี้นะคะลูกค้าได้ไปฝนบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะเป็นแม็กขนาดสิบห้านะคะพร้อมยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ออกไปคือใช้งานได้เลยนะคะไฟหน้าไฟตัดหมอกมีค่ะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะและเขายังมีระบบป้องกันความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาให้เราอีกนะคะไม่ว่าจะเป็น แจ้งเตือนการชนด้านหน้านะคะหรือระบบชะลอความเร็วนะคะถ้าเราเหยียบเบรกกระทันหันนะคะแล้วเดี๋ยวฝนพาไปดูออปชันด้านในนะคะว่ายังมีออปชันอะไรอีกที่ลูกค้าต้องลองว้าวแน่นอนกับรถราคาไม่ข้าม สองแสน ค่ะ มาค่ะฝนพาเข้ามาดูด้านในค่ะสำหรับแอททราจลูกค้ารู้ไหมว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องอะไรประหยัดน้ำมันที่สุดนะคะประหยัดน้ำมันที่สุดนะเดี๋ยวจะพามาดูด้านในนะคะว่าสภาพเป็นยังไงเลขไมล์ทีเด็ดเลยเท่าไหร่มาดูกันค่ะ สำหรับแอททราจคันนี้นะคะจะเป็น push start นะคะเลขไมล์ลูกค้าเห็นแล้วใช่ไหม สี่หมื่นเก้าพันสองร้อย กิโลโอ้โหประวัติศูนย์มิตซูด้วยนะคะใครหาเลขไมล์น้อยๆราคาถูกๆเนี่ยฝนแนะนำคันนี้เลยค่ะสภาพพวงมาลัยนะคะมีฟังก์ชันปรับเอ่อโหมดเอ่อวิทยุนะคะให้นะคะฝั่งเดียวนะคะสภาพใหม่มากฝนบอกเลยนะคะใหม่มากจริงๆนี่ค่ะมีจอกลางเก้านิ้วนะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ และมีกล้องหลังด้วยค่ะทุกคนพร้อมเส้น guideline ยังไม่พอนะคะมีระบบนำทาง Navigator ด้วยค่ะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ ตัวแอร์จะเป็นออโต้แบบนี้เลยค่ะมีสายสำหรับติดกล้องหน้านะคะเดี๋ยวเซลล์ฝนติดให้นะอันนี้กุญแจมีให้ครบสองดอกนะคะสำหรับ Mitsu Attrage นะคะมาที่เกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะที่ใช้งานได้ดีนะคะเซลล์ฝนลองให้แล้วนะคะเหมือนที่ฝนบอกเลยว่าทุกคลิปสำหรับรถคันไหนที่ฝนจะทำนะคะฝนต้องลองขับเองหรือไม่ก็นั่งเองค่ะนี่เขาก็จะเป็นที่วางของได้นะคะ ฝนพาไปดูด้านในด้านใน book service ยังมีอยู่นะคะไม่ใช่ book service สิเป็นอะไรนะคู่มือการใช้งานนะคะ book service เดี๋ยวนี้จะไม่มีแล้วนะคะก็จะเป็นออนไลน์หมดแล้วเนาะเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะสภาพใหม่พร้อมใช้งานเป็นปรับธรรมดานะคะลูกค้าไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะ เดี๋ยวฝนพามาดูด้านหลังค่ะว่าจะนั่งได้จริงไหมนะคะเห็นรถเล็กๆแบบนี้เขานั่งได้จริงนะทุกคนไม่ได้เล็กไม่ได้คับแคบอะไรเลยนะคะนั่งสบายเป็นรถสี่ที่นั่งนะคะห้าที่ถ้าเป็นห้าคนก็ต้องคนตัวเนี้ยเล็กๆหน่อยนะคะมีที่พักแขนแบบนี้เลยนะคะพร้อมวางแก้วน้ำได้ด้วยฝนให้คะแนนแอททราจคันนี้นะคะสิบเต็มสิบค่ะไม่มีหักเพราะว่าไม่รู้จะหักตรงไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไมล์เรื่องสภาพภายนอกภายในนะคะอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมไปปิดคลิปเดี๋ยวฝนจะบอกราคาพิเศษมากๆรีบเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้ต้องรีบเลยค่ะไปบอกราคากันดีกว่าค่ะ ขอเบรกนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไปบอกราคานะคะ ฝนขอพามาดูด้านหลังก่อนนะคะ เราต้องสวยทุกจุดค่ะ ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดจากข้างในก็ได้นะคะ หรือเปิดจากกุญแจก็ได้นะคะ ด้านในสะอาดมากนะคะ สะอาดมากเลยนะ แล้วก็ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวฝนจะพามาดูนะคะ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ ด้านหลังยังเก็บของได้กว้างเหมือนกันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวฝนพาไปดูราคาจริงๆแล้ว ไปไปดูราคากันค่ะ นี่ขออนุญาตปิดคลิปด้านในนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าพระอาทิตย์เขาโกรธเคืองอะไรฝนหรือเปล่านะคะ แดดข้างนอกแรงมากนะคะ พอถ่ายข้างนอกเนี่ยจะไม่เห็นตัวรถเลยนะคะ วันนี้สำหรับ Mitsubishi Attrage ใครรอราคาอยู่ ฝนให้ราคาพิเศษเลยค่ะ หน้าร้านฝนตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับ Attrage หนึ่งจุดสอง GLS ปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาวันนี้นะคะ พิเศษเลยสำหรับลูกค้าเซลล์ฝนนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้ามีเครดิตเครดิตดีขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ ราคานี้จะผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ สามพัน กว่าบาทเหมาะเลยนะคะสำหรับใครที่หารถใช้งานนะคะ ที่สเปคขนาดนี้ สภาพขนาดนี้ ราคาขนาดนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะ ทุกวันเลยค่ะ ที่เซลล์ฝนเองนะคะ รถบ้านเฮงเฮงสองค่ะ อยู่ตรงถนนกาลปะพฤกษ์บางแคนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ ฝนไม่มีวันหยุดนะคะ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ลูกค้าสามารถนัดคิวเข้ามาดูรถเข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดอย่าเพิ่งต่อว่าเรานะคะ สามารถให้ฝนถ่ายเป็นวิดีโอได้นะคะ หรือเปิดวิดีโอคอลคุยกันก็ได้นะคะ อยากเห็นตัวรถมุมไหนฝนถ่ายให้ได้หมดเลยนะคะ มีไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เลยนะคะ แล้วก็ ฝนบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ได้ไปไม่เสียใจแน่นอนนะคะ ไม่เสียใจแน่นอนเนาะ หารถเล็กอยู่นะคะ อย่าลืมนึกถึงเลยนะคะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงสองเท่านั้นค่ะ